สวัสดีครับผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Seoul วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยนั่น ก็คือ Toyota Corolla Altis ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นที่ถูกพัฒนาให้ทันสมัย ล้ำหน้า และตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมือง และต่างจังหวัดได้อย่างยอดเยี่ยมบอกเลยว่ารุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มีการปรับดีไซน์ใหม่หมดทำให้ดูสปอร์ตขึ้นหรูหราขึ้นและยังคงเอกลักษณ์ความเป็นซีดานยอดนิยมของโตโยต้าได้อย่างลงตัว เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยนะครับ Corolla Altis สองพันยี่สิบหก มาพร้อมไฟหน้าแบบเลดดีไซน์บางเฉียบกระจังหน้าขนาดใหญ่ลายใหม่ ที่ดูดุดันห้องโดยสารได้รับการปรับให้กว้างขึ้นระบายอากาศได้ดีขึ้น และใช้วัสดุเกรดพรีเมียมมากกว่าเดิม ส่วนล้ออัลลอยก็มีดีไซน์ใหม่ ที่ให้ความรู้สึกหรูหราเป็นพิเศษใครที่ชอบความเรียบง่าย แต่ดูแพงบอกเลยว่ารุ่นนี้ใช่สุดๆ ด้านระบบขับเคลื่อนโตโยต้าติดตั้งเครื่องยนต์รุ่นใหม่ ที่เน้นความประหยัดน้ำมัน และประสิทธิภาพที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นรุ่นเบนซิน หรือรุ่นไฮบริดที่ปรับปรุงให้ทำงานได้เงียบขึ้น และตอบสนองเร็วขึ้นระบบเกียร์ก็ถูกปรับให้เปลี่ยนได้เนียนกว่าเดิม ช่วยให้การขับในเมืองลื่นไหลมากๆ แถมยังประหยัดกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด พูดถึงเทคโนโลยีภายในกันบ้าง Corolla Altis สองพันยี่สิบหก มาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ขึ้นรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงคุณภาพสูง และช่องชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี รอบห้องโดยสาร รวมถึงระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่ควบคุมได้อย่างแม่นยำ และที่สำคัญเบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ เพื่อรองรับสรีระทำให้นั่งได้นานโดยไม่ปวดหลังเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องขับรถไกลบ่อยๆ ส่วนฟีเจอร์ด้านความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุดก็ถูกใส่ มาให้แบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนล่วงหน้าระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบอ่านป้ายจราจรอัตโนมัติ และระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ทำให้ผู้ขับสามารถมั่นใจได้ทุกสถานการณ์อีกทั้งตัวรถยังใช้เหล็กโครงสร้างแบบใหม่ที่แข็งแรงขึ้นแต่น้ำหนักเบาลงช่วยให้ประหยัดน้ำมัน และเพิ่มความปลอดภัยไปพร้อมกัน มาดูด้านความสะดวกสบายเพิ่มเติมกันบ้างรุ่นนี้ มีระบบกุญแจอัจฉริยะสตาร์ทรถได้ด้วยปุ่มมีโหมด การขับขี่ให้เลือกหลายแบบเช่น Eco Normal และ Sport ช่วยให้ผู้ขับสามารถเลือกสไตล์การขับได้ตามต้องการ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่ทำให้การจอดในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายสุดๆ เหมาะมากสำหรับการใช้งานในเมือง สุดท้ายนี้ถ้าคุณกำลังมองหารถซีดานที่คุ้มค่าดีไซน์ สวย เทคโนโลยี ล้ำความปลอดภัย จัดเต็ม และประหยัดน้ำมัน Toyota Corolla Altis สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย ด้วยการปรับปรุงครั้งใหญ่ ทั้งด้านเครื่องยนต์ฟีเจอร์ และดีไซน์รับรองว่าตอบโจทย์ทั้งวัยทำงานครอบครัวหรือคนที่ต้องการรถที่ใช้งานง่ายและทนทาน ขอบคุณทุกคนที่รับชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Seoul แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ